สวัสดีครับ ครับผมมาจากบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้นะครับก็มีหลาย ๆ ท่านสอบถามมานะครับว่าทำไมเราต้องพ่นฆ่าเชื้อโรคในอากาศด้วยนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ดับเบิลยู เอช โอ ได้ประกาศมาแล้วนะครับว่าเชื้อโควิดสามารถลอยอยู่ในอากาศได้แล้วก็เป็น airborne นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ฆ่าเชื้อในอากาศเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะติดเชื้อโควิด ในบ้านก็มีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพราะว่าเชื้อโควิดเนี่ยก็จะลอยไปลอยมาตามบ้านไม่ได้หายไปไหนนะครับ ส่วนเครื่องพ่นละอองฝอยมีไว้ทำไมใช่ไหมครับ เครื่องพ่นละอองฝอยมีไว้เพื่อพ่นฆ่าเชื้อโรคโควิดในอากาศครับ โดยเครื่องพ่นละอองฝอยที่เราใช้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศเยอรมัน ชื่อ Aerofog ยู สอง ศูนย์ ครับ ซึ่งมีขนาดไมครอนต่ำกว่า สามสิบ ไมครอน ซึ่งเวลาที่พ่นไปในอากาศเนี่ยจะทำให้เชื้อโควิดที่ลอยอยู่ในอากาศเนี่ยตายในทันทีเลยนะครับ ส่วนน้ำยาที่เราใช้ก็เป็นน้ำยาเกรด Biodegradable ครับ เป็นน้ำยาชื่อว่า Chemgen เอช แอล ดี โฟร์ เอช ซึ่งเป็นน้ำยาที่นำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งมีผลรับรองการฆ่าเชื้อไวรัสโควิดจากในเมืองไทยและจากที่สหภาพยุโรปนะครับ ซึ่งเมื่อใช้น้ำยาเชมเจนบวกกับเครื่องพ่นละอองฝอย ยู สอง ศูนย์ นะครับพ่นฆ่าเชื้อโควิดในอากาศก็จะทำให้เชื้อโควิดในอากาศตายในทันทีเลยนะครับ ลูกค้าที่อยู่บ้านก็จะปลอดภัย ลูกค้าที่อยู่ตามสถานที่ปิดต่างๆ ก็จะปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยมันไม่ได้หายไปง่ายๆครับ เวลาที่มีคนเดินเข้าเดินออกเนี่ยเชื้อมันก็จะลอยอยู่ในอากาศ ถ้าเรามีเซตคู่นี้นะครับ เครื่องพ่นละอองฝอย Aerofog ยู สอง ศูนย์ กับน้ำยา Chemgen เอช แอล ดี โฟร์ เอช คู่กันนะครับพ่นทุกอาทิตย์ฆ่าเชื้อในอากาศก็จะทำให้โอกาสที่เราปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า มีสูงนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นที่มาครับว่าทำไม ลูกค้าทุกท่านควรจะมีเครื่องกับน้ำยาติดบ้านไว้นะครับ ยังไงก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ